ฟังเรื่องราวสักนิด ก่อนจะเจริญภาวนา วันนี้ เป็นวันเริ่มต้น การอบรมพระกรรมฐานประจำปี ซึ่งเราได้จัดมา ตลอดตั้งแต่ สถานที่นี้ เป็น สถาบัน พุทธภาวนา วิชาธรรมกาย มาจนถึงณบัดนี้ ได้อบรมพระกรรมฐานหรือภาวนาธรรม มาถึง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หกสิบสาม เป็นระยะเวลา สามสิบสองปี เข้ามานี่แล้ว ตั้งแต่ยังมี ฐานะเป็นสถาบัน แล้วก็ได้รับการ จัดตั้งเป็นวัด ขึ้นในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย สามสิบ ได้เปิดการให้การศึกษาอบรม ภาค ธรรมปฏิบัตินี้ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน และณบัดนี้ นอกจากจะเป็น สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่หนึ่ง โดยมติมหาเถรสมาคม และก็ได้รับการพิจารณา คัดเลือกให้เป็น สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดดีเด่น แล้ว ยังเป็นที่ตั้ง ของศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมีการอบรมพระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ สืบต่อจากการอบรมพระกรรมฐานนี่แหละ กรรมฐานประจำปีนี่แหละ สืบต่อไปอีก แล้วได้ยินว่าเจ้าคณะภาคอื่น ก็จะส่งพระมาเข้ารับการอบรม พระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์อีกด้วยเหมือนกัน สืบต่อไปอีกสี่สิบห้าวัน ก็รวมเป็นว่า ใน ต้นปีถึงกลางปีนี้ เราจะมีการอบรมพระกรรมฐานทั้งหลักสูตร ทั่วไปสำหรับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั่วไป เป็นการอบรมพระกรรมฐานประจำปีแล้วก็จะมีหลักสูตร พระวิปัสสนาจารย์ สืบต่อไปอีกสองรุ่น รุ่นทั่วไปของศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด แห่งประเทศไทย และ รุ่น พระวิปัสสนาจารย์ จากภาคอื่นๆที่จะมาขอเข้ารับการอบรมด้วย นั้นหลักสูตรสี่สิบห้าวัน ในปลายปีก็จะเป็นหลักสูตร พระกรรมฐาน รุ่นที่หกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ธันวาคม และก็จะต่อด้วย อบรม พระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ รุ่นปลายปี ทั้งหมดนี้ เป็นการ บริหารกิจการทางด้าน การให้การศึกษาอบรมและเผยแผ่ธรรมะ เฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และ ในโอกาสเดียวกันปีนี้เป็นปีพุทธชยันตี ครบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การ อบรมพระกรรมฐานหรือภาวนาธรรมทั้งหลักสูตรทั่วไปและหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ ก็จะได้กระทำเพื่อ เป็นการ บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เนื่องในมหามงคลสมัยดังกล่าวที่จะเริ่มมีพิธีฉลอง พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่วันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ ไปจนถึงปีหน้า วันวิสาขบูชาปีหน้าเราก็จะต้อง จัดให้มีการอบรมอย่างนี้ ดังที่ได้จัดการอบรมมาตลอดท่านทั้งหลายพึงทราบ อบรมพระกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าที่ตั้ง กิจการงานทางใจ เอาอะไรเป็นที่ตั้ง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ทั้งณภายในและณภายนอก เป็นที่ตั้งกิจการหรือกิจการงานคืออะไร คือการอบรมจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่น ในระดับฌานจิตขึ้นไป แล้วจะเกิดองค์คุณหรือองค์แห่งฌาน มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเป็นต้น เป็นคุณเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส และอ่อนควรแก่งานเจริญวิปัสสนา เจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ในสองขั้นตอนนี้ ก็รวมเรียกว่าพระกรรมฐาน และ หรือเรียกว่าภาวนา ภาวนา หมายถึงการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นให้เกิดขึ้นให้เป็นขึ้นเป็นอะไรเป็นสมาธิ เจริญขึ้นเป็นอะไร เป็นปัญญา เห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงนี่เป็นเป้าหมายสำคัญ ที่เราปฏิบัติเพื่อความเข้าถึง คือบรรลุถึง คุณธรรมดังกล่าว เป็นทางนำไปสู่มรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรตลอดไปตามรอยบาทพระพุทธองค์ นี่เป็นกิจสำคัญของชาวพุทธศาสนิกชน ผู้มีปัญญา และมีบุญบารมี ที่จะนำตัวเองเข้ามาสู่การศึกษาอบรม ปัญญานี่หมายถึงว่า วิปัสสนาปัญญา ให้เห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงท่าน รู้และพอเข้าใจบาปบุญคุณโทษ รู้หลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้อย่างถูกต้อง และก็ นำออกเผยแผ่หรือแนะนำสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ปฏิบัติสืบต่อๆกันมา จนถึงปัจจุบัน ให้ได้รับผล เป็นความเจริญสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด นี้เป็นที่มาที่ไปของการศึกษาสัมมาปฏิบัติพระกรรมฐานประจำปี ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นที่ตั้ง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจัง ประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่หนึ่ง และศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย และยังเป็น ศูนย์ของประธานคณะผู้ทำงานศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประจำวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอีกสูตรหนึ่งด้วย และก็เป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมะประจำอำเภอ และแผนกบาลีประจำจังหวัด ราชบุรีแห่งที่สองแม้นั้นก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็น สำนักศึกษาพุทธศาสตร์ศึกษาที่ดีเด่นอีกเช่นกัน ทั้งหมดนี้เกี่ยวเนื่องเกื้อกูลกัน ไปจนถึงเป็นที่ตั้งหน่วยวิทยาบริการ เป็นสถาบันการศึกษาในระดับวิทยาลัย ที่ให้การศึกษาอบรมวิชา การบริหารกิจการคณะสงฆ์ และการจัดการเชิงพุทธเป็นต้นในระดับชั้นปริญญาตรีปริญญาโท ซึ่งปีนี้ก็มีพระสังฆาธิการในเขตการปกครองของคณะสงฆ์ภาคสิบห้า จะได้รับปริญญาบัตร เฉพาะชั้นปริญญาโท มีผู้ศึกษาจบรุ่นที่หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนิสิตสามสิบสามรูปจบชั้นปริญญาโทพร้อมกัน รุ่นแรก และรุ่นที่สองสมทบเข้ามาอีกในปีนี้ อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ มีนิสิตสามสิบสี่รูปจบการศึกษาชั้นปริญญาโทหลักสูตร การบริหารกิจการคณะสงฆ์ อีกสามสิบสี่รูปรวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองรุ่น ที่จะได้รับ ปริญญาบัตรพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเดือนนี้แหละ ในไม่กี่วันข้างหน้านี้ นี่แหละคือวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ที่ได้บริหารกิจการคณะสงฆ์สนองงานของทางการคณะสงฆ์ มาด้วยดีโดยตลอดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายมา เข้าสู่การศึกษาอบรมจึงเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ และ เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ แก่ญาติโยมสาธุชนที่ ทำนุบำรุง ให้ความอุปถัมภ์บำรุง ในการให้การศึกษาพระปริยัติ และการอบรมพระปฏิบัติสัจธรรมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามโดยฐานะต่างๆดังกล่าว ได้ดำเนินการมา ท่านผู้ใดอุปถัมภ์บำรุง การให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามย่อมเป็นมหากุศลนับประมาณไม่ได้ เพราะเราบริหารกิจการคณะสงฆ์ให้เจริญและมั่นคงทั้งทางด้านพระปริยัติและพระปฏิบัติสัจธรรม ตลอดทั้งการบริหารจัดการและการปกครอง คณะสงฆ์ ให้เจริญและมั่นคงตามสมควรแก่ฐานะ อันนี้ก็ขอเจริญพรเพื่อทราบว่าท่านทั้งหลายมา อยู่ณที่นี้ ได้มา ขัดเกลากิเลสของตนเองเพื่อความเจริญและสันติสุขเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ ต้องเป็นผู้มีบารมีธรรมพอสมควร จึงจะมาอยู่ณที่นี้และ มาร่วมอุปถัมภ์บำรุงการให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ เพราะฉะนั้น เอาละต่อแต่นี้ไป พวกเราตั้งใจ ว่ารับศีล เพื่อความสำรวมระวังกายวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ ด้วยเจตนา ที่ดีที่เป็นบุญกุศล แล้วยังสละ ความยึดติดผูกพันอยู่กับครอบครัว โดยฐานะ ความเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ วาง ความยึดติด ในครอบครัว หรือในบ้านเรือน มาสู่การศึกษาอบรมณที่นี้ ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยชาวต่างประเทศก็ยังมี บางท่านที่เคยรู้จัก เช่น ท่านไมเคิลอัควาน ซึ่งเคยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่หลายปี แล้วก็ได้ ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศนอร์เวย์ ท่านก็ได้มาปฏิบัติธรรมทุกปี ทุกปี ดังนี้และยังมีอื่นๆก็เช่น จอห์นนกมาและอาจจะมีผู้อื่นซึ่งอาตมามองไม่เห็น เพราะว่าบางทีก็เหมือนคนไทย ก็มีเยอะ เอาล่ะต่อแต่นี้ไป เราจะตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลคุณความดี โดยทั่วหน้ากัน